สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะพามารู้จักอ่ะ ผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเชื่อกันว่าเป็นราชาแห่งผักเลยนะ อันนี้ก็คือผักโขมค่ะ อันนี้เป็นผักโขมลายนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเรียกว่าผักโขมลายก็เพราะว่านี่นะคะ กลางใบเขาจะมีสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ขอบขอบใบเขาจะเป็นสีเขียว นี่สีเขียวสดเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักโขมนี่มีหลายชนิดนะคะ มีทั้งผักโขมแดง ผักโขมลาย แล้วก็ผักโขมเขียว แล้วก็ผักโขมขาว อันนี้คือผักโขมลายนะคะ ผักโขมเนี่ยก็เอาไปทำเมนูอาหารได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผัดน้ำมันหอย อ่าแกงเลียงนะคะ หรือว่า จะเอาไปทำเป็นผักโขมอบชีสก็ได้นะคะ เมนูฝรั่งหน่อยก็ผักโขมอบชีสนะ นี่ค่ะ แล้วคุณประโยชน์ของผักโขมเนี่ยก็ยังมีมากมายเลยนะคะ อันนี้คือผักโขมเขียวนะคะ ก็คือใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เขาจะเขียวทั้งใบทั้งต้นเลยนะ นี่ค่ะ แล้วในตัวของผักโขมเนี่ยนะ เขาก็จะมีสาร แคลเซียม โพแทสเซียม แล้วก็แมงกานีสนะคะ ซึ่ง สารเหล่านี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่อ่อนเพลีย ถ้าใครอ่อนหรือรู้สึกอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้เลยค่ะ เมนูผักโขมเราก็ช่วยได้เลยนะคะ ทานได้เลย นี่ค่ะ แล้วมุมนี้ก็จะเป็นผักโขมขาว นี่ค่ะ ผักโขมขาวนะคะ คือต้นเขาจะขาวอย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะ ผักโขมขาวนี่เมนูยอดฮิตของเขาก็คือผักโขมอบชีสนะคะ เอาไปทำผักโขมอบชีสได้เลยนี่ แต่ว่าก็ยังเอาไปทำเมนูไทยๆเราได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะผัดผักแกงเลียง หรือว่าต้มจิ้มน้ำพริก อันนี้พี่เดือนชอบมากเลยต้มจิ้มน้ำพริก นะคะ แล้วชื่อของเขาเนี่ยคือผักโขม แต่จริงๆแล้วเขาไม่ขมเลยนะคะ เมื่อเอาไปปรุงสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติหวานอ่อนๆนะคะ แล้วก็ยังมีธาตุเหล็กแล้วก็ไฟเบอร์ที่เยอะมาก เขาก็จะช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลย นะคะ นี่ ยังไงพี่เดือนอยากให้ทุกคนลองลองหามาปลูกดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักที่มีประโยชน์มากๆ อันนี้ก็จะเป็นผักโขมลายนะคะ ที่โตแล้ว อันนี้โตปลูกโตเพื่อที่จะเอาเม็ดนะคะ แต่ก็ยังกินได้นะคะ ยังไม่ออกดอก นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีผักโขมแดงอีกชนิดหนึ่งแต่อันนี้พี่เดือนไม่มีผักโขมแดงให้ดูนะ ผักโขมแดงเนี่ยเขาก็จะมีสีแดงตรงกลางใบอ่ะเขาจะเป็นสีแดงหมดทั้งต้นเลยนะ เขาจะแดงหมดทั้งต้นเลย ถ้ายังไงเนี่ยพี่เดือนอยากฝากคลิปนี้แล้วก็ให้ทุกคนหามาปลูกดูนะคะ พี่เดือนฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ